การเริ่มต้นของปฐมบทนายกอิงนั้นไม่ได้ราบรื่นครับหลังจากนี้ยังมีระเบิดยังมีกับดักรอให้จัดการอีกมากมาย
อ่า
กับดักแรกที่ต้องเผชิญเป็นกับดักจากพลังประชารัฐครับ
อ่า
นี่
แค้นฝังหุ่นอยู่ที่ป่าลอยต่อครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยจะเป็นสาระสำคัญที่ทำให้
ครับ
นายกอิงเนี่ยเดินหน้ายากอีกนะ
ไม่รู้ล่ะ
เพราะมันไปคาที่ศาล
กับดักที่3ว่าด้วย Entertainment Complex คาสิโน
คาสิโน เนื่องจากว่าใบอนุญาตคาสิโนเขาก็คิดว่าเป็นแหล่งผลประโยชน์ใหญ่เป็น
ครับ
ธุรกิจใหม่ที่ทำหากินได้ก็ เพื่อไทยจะฮุบคนเดียวไม่ได้ความขัดแย้งนี้ยังไง
และกับดัก่ทั้ง3เรื่องนี้ล้วนที่จะโยงใยไปถึงป่าครับต้องบอกว่าการเริ่มต้นของปฐมบทนายกอิงนั้นไม่ได้ราบรื่นครับหลังจากนี้ยังมีระเบิดยังมีกับดักรอให้จัดการอีกมากมายนะ
ใช
นั่นคือปัญหา
ปัญหาเลยนะ
ที่จำเป็นต้องไปแก้ไข
โดยเฉพาะกับดักมาจากคู่แข่งทางการเมือง
กับดักที่บุกขุดบ่อล่อปลาบ้าง
โอ้ โห
กับดักที่แบบว่ามันเป็นปัญหาของประเทศด้วย
กับดักแรกที่ต้องเผชิญเป็นกับดักจากพลังประชารัฐครับ
นี่
แค้นฝังหุ่นอยู่ที่ป่าลอยต่อครับ และตอนนี้ป่าลอยต่อวางเกมทุกดอกครับ
ครับ
ทุกดอกดอกแรกว่าด้วยเรื่องของการตั้งรัฐมนตรี
ทำหนังสื อ เป็นทางการ
ท
ครับ
ไปถึงนายกอิง
วงสัญญา ใช่
ว่าเอ้ยถ้าตั้งรัฐมนตรีโดยคนของพรรคนะมีปัญหานะเพราะคุณถีบพรรคออก
เพราะอ้างเรื่องสัญญาประชาคมไง
นี่อ้างเรื่องสัญญาประชาคมไม่พอครับ
ครับ
ในกฎข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐครับ
นี่
เขาเขียนไว้ด้วยนะ โอเครายชื่อไม่อยู่ใน4คนนี้นะ พ่อลูกเมียห้ามด้วย
เอาเหรอ
ในข้อบังคับยึดตามแนว
อุ้ย
จริยธรรมเพี้ยเลย
อันนี้ มันเป็นกฎหมาย ตั้งแต่พระบรมไตรโลกนาถเหรอที่จะตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร
นี่
มันเกี่ยวอะไรก็
ยึดโยงมาจากอะไรรู้ไหม มาตรฐานทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเพะเลย
แต่ถ้าข้อบังคับเนี่ยไปลิดรอนสิทธิเสรีภาพคนไม่เกี่ยวพ่อแม่ลูกเนี่ยข้อบังคับนี้ถือว่าตกไป
ซึ่งทางเพื่อไทยเนี่ย
ไม่รู้แหละแต่ฉันจะวางกับดักคุณ
แต่ทางเพื่อไทยรู้ว่ามีกับดักนี้เลยมีการเปลี่ยนเกมเปลี่ยนคนไงเลยเป็นไม่เอาคนจากพลังประชารัฐ
เพื่อไทยเปลี่ยนหรือผู้กองมนัสเปลี่ยน
ผู้กองมานั้นอะไร เปลี่ยนไม่เอาคนจากพลังประชารัฐเลยเปลี่ยนจากลูกไปเป็นพ่อไง นะ
จากอรรถกรมาเป็น พิธิครับ
อิทธิ
นี่เรื่องหนึ่งนะ
ต่อไป
เรื่องต่อมา
เกี่ยวข้องกับเมกะโปรเจกต์ใหญ่นะก็คือพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาอันนี้เป็นนโยบายของเพื่อไทยนะ
นี่ตอนนี้คนในป่าลอยต่อไปยื่นไว้ก่อนหน้านี้คือไพบูลย์นิติตะวันครับ
ครับ ครับ
ไพบูลย์ไปยื่นร้องต่อ1กระทรวงการต่างประเทศ2 กรมสนธิสัญญาระหว่างประเทศ
ก็กระทรวงต่างประเทศ
ร้องไว้3ข้อ
ขั้นแรกเลยนะขอให้พิจารณาวินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องเนี่ยในการ MOU 2544 ทำขึ้น โดยขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ
อันนี้สมัยรัฐบาลทักษิณ
ใช่
ถูกต้องมาใช้เป็นเครื่องมือดำเนินการแบ่งเขตอธิปไตยของไทยโอ้โหนี่
ครับ
ใช่นี่
หนักเลยนะ
คำร้องที่2ขอให้พิจารณาและว่าบันทึกความเข้าใจ MOU เนี่ยนะ
ปี44เนี่ย
ที่ทับซ้อนเนี่ย เป็นหนังสือสัญญาที่กระทำการโดยไม่ขอความเห็นชอบของรัฐสภา
อันที่3
อันที่3ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาขอให้มีคำสั่งว่าผู้ถูกร้องทั้งสองคือกระทรวงการต่างประเทศและกรมสนธิสัญญาระหว่างประเทศ เลิกการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
ของผู้ร้อง
เอ็ม
และให้เลิก MOU ที่กระทำขึ้น
เดี๋ยวให้เข้าใจกันตรงกันก่อนนะ
ครับ
MOU กับสัญญาคนละอันกันนะ
ก็ถูกต้อง
นี่ไง
MOU เป็นบันทึกความเข้าใจไม่ใช่สนธิ
บันทึกข้อตกลง
บันทึ
สัญญา
ร่วมกัน
กความเข้าใจเบื้องต้น
ไม่ใช่สนธิสัญญา
เอางี้
ซึ่ง MOU ปี 44 คือทำในสมัยรัฐบาลทักษิณตอนนั้นคุณสุร
สุรเกียรติ
รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ แล้วเอาคุณทักษิณนั่นแหละ
คุณ
ใช่
คุณ
ทักษิณ
สุรเกียรติเสนไทยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
นี่ MOU นั้นคือการนำพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชา
ครับ
ในพื้นที่ตกมันมา
คือ
26,000 ตารางกิโลเมตรนะ
ต่างฝ่ายนะทั้งไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่นี้
เหนือดินแดน
เหนือพื้นที่นะ
มันก็เลยเป็นพื้นที่ทับซ้อน
ใช่
กัมพูชาอ้างสิทธิ์โดยอาศัยแผนที่ปี 15 ไทยอ้างสิทธิ์โดยยึดถือปี 2516มันก็ลบกันสิ
ต่างคนต่างอ้าง
แล้วรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอนนี้เขากำลังเดินอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
กำลังเดินหน้าวันก่อนคุณทักษิณก็พูดนะ
ใช่ใช่
เรื่องพื้นที่ทับซ้อน
อันนี้เป็นนโยบายนานของเพื่อไทยนานแล้ว
เพราะฉะนั้นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยจะเป็นสาระสำคัญที่ทำให้
ครับ
นายกอิงเนี่ยเดินหน้ายากอีกนะเพราะมันไปคาที่ศาล
ไม่รู้ละ แล้วทำไมไทยมาเลเซียทำได้อะ JDA ก็หลักการเดียวกัน
นี่ไงเขาถึงบอกว่าบางเรื่องถ้าเป็นผลประโยชน์ร่วมกันน่ะเขาไม่พูดถึงดินแดนเขาจะเอาประโยชน์ร่วมกันมาแชร์กันได้ไหม
เอามาใช้ทรัพยากรมาใช้
คือเรื่องนี้ถ้าพูดถึงเขตแดนก็ไม่มีทางเจรจาสำเร็จ
ไม่มี
ถูก
ครับ
เนี่ยสาระสำคัญตอน MOU ตอนนั้นคุณสุรเกียรติ
นี่ครับ
ทำกับซกอาน
สกอัน
ให้เร่งดำเนินการ2เรื่องสำคัญ
ครับ
1จัดทำข้อตกลงสำหรับการพัฒนาร่วมทรัพยากรปิโตรเลียมซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ย อันนี้1 2ให้ตกลงแบ่งเขตซึ่งยอมรับร่วมกันในอาณาเขตไหล่ทวีปและเขตเศรษฐกิจจำเพาะในพื้นที่ที่แบ่งเขต
ครับ
และให้ทำพร้อมๆกันไปเลย
ครับ
นี่ข้อตกลงสัญญาว่าเป็นแบบนั้น
MOU ปี 2544 เนี่ยมีแค่3หน้าเองนะ
3 หน้าเอง
ก็มันไม่ใช่ร่างสัญญาเอาแค่บันทึกความตกลงเข้าใจร่วมกัน
ใช่ เนี่ย
สั้นๆเองนะ
3 หน้า
หน้า3หน้า3ดูหน้า
หน้า 3มีบันทึกแนบท้ายเขียนไว้
ครับนี่
ย้ำไปเลยก็คือว่าให้ทำพร้อมกัน และในแนบสุดท้ายเขาเขียนไว้ตรงนี้พี่วี
ครับ
เป็นเจตนารมณ์ของภาคีของผู้ทำสัญญาที่จะถือปฏิบัติ
ครับ
บทบัญญัติของข้อกอจัดทำในเนี่ยในพื้นที่ JDA เนี่ย
ครับ
และตกลงแบ่งเขตทางทะเลเนี่ย ในลักษณะที่ไม่อาจแบ่งแยกได้
ครับ
คือเดินไปพร้อมๆกัน
ก็เดินไป
ไอ้นี่คือกับดักที่สองกับดักแรกอย่างที่บอกเรื่องของการตั้ง ครม.
ครม.
ที่ไม่เป็นไปตามสัญญาประชาคมกับดักที่2เกี่ยวข้องกับ MOU 244 พื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา กับดักที่ 3 ว่าด้วย Entertainment Complex คาสิโน
คาสิโน
ครับ
อันเนี้ยมันมีคนขอมีส่วนเยอะ
โดยเฉพาะ
เอางี้ก่อนนะ ขอแรก คุณจำได้ไหมมหาดไทยค้าน ภูมิใจไทยค้าน
การอ้าว
นี่ขอแชร์แรก
ขอแชร์
ขอแชร์อะไร
ขอแชร์แรกขอแชร์สองทหารเก่าขอแชร์ครับ
มันเป็นเนื่องจากว่าใบอนุญาตคาสิโนเขาก็คิดว่าเป็นแหล่งผลประโยชน์ใหญ่เป็น
ครับ
ธุรกิจใหม่ที่ทำหากินได้ก็ เพื่อไทยจะฮุบคนเดียวไม่ได้
นี่ไงราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แปลว่าคือกลุ่มสนามม้านางเลิ้งเป็นนายทหารเก่าที่นั่นแหละครับ
ครับ ครับ
เป็นกรรมการชุดหนึ่งขอแชร์เรื่องนี้ ประชุมสมาชิกกันและก็บอกว่าเราจะร่วมกัน เป็นหนึ่งในการลงทุนคาสิโนคอมเพล็กซ์
และ
ภายใต้ชื่อบริษัทอะไรนะ
The Royal Siam Heaven
เฮเว่นโอ้โหนี่
นี่ตอนแรกคิดว่าไปเอาพื้นที่ที่เขาไม่จับจองนะที่ไหนได้ พอเอาพื้นที่ที่ prime area ที่เขาจองอ่ะ
ที่ท่าเรือ
ที่ท่าเรือ
แล้วไปเอาได้ไงท่าเรือเขาครบหมดแล้วไปเขตอื่นดิเนี่ยเขาส่งแบบฟอร์มที่ระดมทุนเนี่ยบอกว่าอยู่แถวนี้แถวนี้คือท่าเรือเขา
นี่ไง
อ้าว
จองหมดแล้วนี่
นี่ไงไอ้ท้องเนี่ยไอ้ท้องเนี่ยก็คือคลองเตย
อันเนี้ย ตรงเนี้ยมันคือ prime area ถ้าจะไปแถวสุวินทวงศ์เนี่ยเขาบอกว่ามันยาก
เขาบอกว่างี้ผมมาเข้าห้องน้ำผมเข้าห้องน้ำผมได้ยินเสียงบอกว่าเราต้องบอกว่าที่ท่าเรือคลองเตยก่อนนะเพราะถ้าเราไปบอกว่าที่แถวแถวไอ้สุวินทวงศ์
สุวินทวงศ์
ไม่มีใครลงทุน
อาจจะได้อีสาน
แถวหนองจอกนะไม่ได้เพราะเราต้องขุด เราต้องทำมารีนาขุดเป็นแสนแสนล้านเรายังไม่มีเงิน
อ๋อ
เพราะตรงนี้มารีน่าไม่ต้องพูดแล้ว
ไม่ต้องมีท่าเรือแล้ว
นี่
มีท่าเรือแล้วมีทางด่วนแล้ว
เพราะต้องบอกต่อนี่ที่เป็นกับดักนี่กับว่าตอนนี้ ใครคุมนะนายทหารเก่านี่ใครคุม
ทหารเก่า
บิ๊กอะไรนะ
ผมนะเอาอย่างนี้นะพี่วี
บิ๊กอะไรบิ๊ก
ตอนนี้ประธานอำนวยการนะพลเอกจำลองบุญกระพือ
ประธานหน่วยการนะ
ต่อมาในคณะกรรมการบริหารของ ราชตินามัยน่ะทหารเก่าทั้งหมดอยู่ในใครอยู่ในมือของบิ๊กน้อย
บิ๊กน้อยคือใคร
พลเอกวิทย์
พลเอกวิทย์
พลเอกวิทย์เป็นใคร
เทพหัสดินณอยุธยา
บิ๊กน้อยเนี่ย
เพราะพลเอกวิทย์เป็นน้องรักของลุงป้อม
อ้าว
เห็นไหมล่ะมันแปลความได้ง่ายว่าป่าเนี่ยกำลังป่วน
ก็บอกได้เลยนะฮะทั้งหมดเนี่ยทั้ง3เรื่องที่พี่โอพี่วีบอกเนี่ยอยู่ที่คุณอิงและคุณทักษิณจะบริหารความขัดแย้งนี้ยังไง
และกับดัก่
ใช
ทั้ง3เรื่องนี้ล้วนที่จะโยงใยไปถึงป่าครับ